กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 171 ประจำเช้าวันอังคารที่ 4 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้มี 20 รายการแล้วก็รายการพิเศษ 1 รายการนะคะ ไม่รอช้าค่ะพี่ๆวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันอังคารจะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะคะพี่ๆ <coughs> หลวงปู่ฟั่นนะคะ รายการที่ 1จ้ะ ปี 2507 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อคูณเจริญพรล่างนะคะ ปี 2536 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 สมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปี 2484 ค่ะ 300 บาทค่ะ 2 องค์ 500 บาทนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นพระกุวัดท่ามะปรางนะคะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่น 1 นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ จ้ะ300 บาทค่ะรายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8หลวงพ่อกระเสมเขมาโกนะคะ หลวงพ่อกระเสมเขมาโกค่ะปี2518จ้ะ ต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่9จ้ะ ต่อไปรายการที่10ค่ะรายการที่10เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะพี่ค่ะ รายการที่10นะคะ รายการที่11ค่ะ11เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะรายการที่11จ้ะ ต่อไป12ค่ะรายการที่12หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปี2518นะคะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการที่13ค่ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะปี2517ค่ะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะมีต่อโค้ดตรงนี้นะคะพี่ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16สมเด็จเกศชัยโยค่ะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีนะคะ วัดศาลเจ้าค่ะ ปี 2519 นะคะพี่ๆขารายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ 18 เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปี 2532 ค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนรายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ 20 หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ 2478 นะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ จอบหลวงพ่อไปรายการที่ 20 ค่ะ จ้ะแล้วก็ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษ 1 รายการเป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 ค่ะพี่ๆค่ะ 500 บาทค่ะ รายการพิเศษค่ะพี่ขาครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆแล้วก็รายการพิเศษ 1 รายการ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจรายการไหนก็โทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ